เมื่อกี้เล่นเจออนนานแล้วแต่ไปนิดเดียวเองขอแก้ไปสักหนึ่งรอบได้ไหม แต่งตัวไปงานวัยรุ่นพากันมารุมชีเรียกผมว่าไป CNP ดูสิอะไรจะปานนั้น บักนุก บักนุก มึง นี่เนอะนี่เนอะ เอาดิ เอาดิ
โอ้โห
นี่บักนุก บักแกมึงบักแกมึง
ตามจริงผมก็
บ่ได้ดีมันบ่ได้ดี
เพิ่งรู้ว่ามันเป็นแบบนี้นะ วันนี้คุณเตรียมมาหลายคนใช่ไหมวันนี้
ครับ
ผมก็มีเหมือนกันเดี๋ยวของ3 4มา
แต่งตัวไปงาน
วัยรุ่นพากันมาลุมชีเรียกผมว่านุก TND โอ้ยอะไรจะปานนั้น
ทุกคนครับ ผมเชื่อว่าทุกคน ร้องเพลงนี้ได้ อยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับ ทุกคนที่มาวันนี้ ผมรักทุกคนครับ ผมนุ๊ก ธนดลครับผม
เดี๋ยวสู้ กูขี่มาดมานั่นตี
ครับผม
บอ
ครับ
เนี่ยคุณทำไม่ถูกต้นฉบับคุณเห็นเขาทำอะไรอยู่ถอดเสื้อ
ครับ โอ้ย ช่องแบบนี้
เขาบอกว่า
อ่ะเดี๋ยว เรียนเชิญน้องออมแอมขึ้นมาเลยแล้วกันช่วงสุดท้ายแล้ว
น้องออมเอ็มมา
ขอบคุณน้องออมแอมขอบคุณน้องออมแอมมากที่ช่วยพี่
อะไรพี่ดู
ออมแอมจะพูดอะไรออมแอม
แต่งตัวไปงานวัยรุ่นพากันมาลุมจีเรียกผมว่าแก๊ป GPP โอ้ดูสิอะไรจะปานนั้น
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้มึงนั่น
ไม่ได้มึงได้นี่ไม่ได้มึงได้นี่
พี่หนุกพี่ปาย
พี่ป๊อปเลย
พี่ป๊อป ไม่มีเขา เกือบหัวล้านกูแตกแล้ว
ห่วย ไม่ ซื้อสิมาถือถาดได้ไหนเนาะ
ปายมันก็เล่นผันปากปวดมันเดินห้องขึ้นมายังเสด็จเลยนี่
บอกว่าจะไม่เล่นไม่เล่นไง
ยโสก็แค่ปากซอยใจพี่พร้อมจะมีแต่เจ้า
โอ้ วูบ
น้องกูตีตัวเองเลยครับนี่
ถึงกับวูบเลย
อ่ะ
เนี่ย
สู้เขาตี
ขอบคุณครับเนี่ย
รักน้องไหมรักน้องไหม มาโดนแทนน้องแทนน้องแทนน้อง
เอ้ยส่งมาให้น้อง
เอาตรงนะเดี๋ยวพี่ฟังก่อนเอาตรง ถ้าจะให้ตีพี่ผมยอมตีตัวเองดีกว่า ทุกคน กูได้เอาถาดมา ปกติถาดมันบางไม่ใช่ทำไมมันแข็งจังวะ
หนูก็ว่าอยู่ ทำไมถึงคิดเขาถึงคิดหนี
อ่า อ๋อทำไม
เพราะว่าครั้งล่าสุดที่หัวแตกอะถาดแบบนี้แหละ
กูซุดแทนเพื่อนกู มันแข็งอีหลีไป อันนี้ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
อู้